เชิญท่านจุรินทร์นะ
ท่านประธานที่เคารพ
ท่านขออภัยรัฐสภายินดีต้อนรับ คณะผู้บริหารสมาชิกผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาศรีเกต และผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมวัดหนองจอกนะครับด้วยความยินดีครับ เชิญท่านจุรินทร์ฮะ
ท่านประธานที่เคารพ กระผมจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์สมาชิกรัฐสภา ผมขออนุญาตใช้เวลาตรงนี้ทักท้วงการทำหน้าที่ของท่านประธานรัฐสภาและรองประธานรัฐสภา กระผมมีเหตุผลที่จำเป็นต้องทักท้วงไว้ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งเป็นหลักฐาน เหตุผลที่กระผมต้องทักท้วงเนี่ยประการที่หนึ่งครับ ผมเข้าใจโดยสุจริตว่าการนัดประชุม ร่วมรัฐสภาเมื่อวันเสาร์ที่7ที่ผ่านมา ของท่านประธานน่าจะไม่ชอบด้วยข้อบังคับ ประการที่สอง การนัดประชุมให้แก้ไขรัฐธรรมนูญอีกครั้งหนึ่ง ในวันจันทร์คือวันนี้วันอังคารวันพรุ่งนี้และวันพุธในวันมะรืนนี้ ถือเป็นการเบียดบังการทำหน้าที่ของสมาชิกวุฒิสภาและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรโดยเกินความจำเป็น ประการแรกที่ขออนุญาตกราบเรียนกับท่านประธานเมื่อสักครู่ที่บอกว่าการนัดประชุมในวันเสาร์ที่7ที่ผ่านมาน่าจะไม่ชอบด้วยข้อบังคับก็เพราะเหตุว่า ถ้าท่านประธานย้อนกลับไปเมื่อวันศุกร์ที่6ปรากฏว่า เมื่อมีการลงมติ ซึ่งกระผมเข้าใจว่าเป็นการลงมติโดยมิชอบและได้ทักท้วงไปแล้วนั้น เนื่องจากมีผู้เสนอปิดอภิปราย ขณะที่ สมาชิกรัฐสภาจำนวนมากที่สงวนความเห็นและสงวนคำแปรยติไว้ยังใช้สิทธิอภิปรายไม่หมด ถือว่าไม่ชอบโดยรัฐธรรมนูญและข้อบังคับแต่เมื่อมีความพยายามที่จะปิดอภิปรายและลงมติไปแล้วนั้นหลังจากนั้นท่านประธานผู้ทำหน้าที่ในที่ประชุมได้สั่งพักการประชุมและนัดให้มีการประชุมใหม่ในวันรุ่งขึ้นคือวันเสาร์ที่7เวลา 10 นาฬิกา กระผมคิดว่าไม่ชอบตามข้อบังคับข้อ 12 ที่บอกไม่ชอบตามข้อบังคับข้อ 12 ก็เพราะเหตุว่าข้อบังคับระบุไว้ชัดเจนครับข้อ 12 ว่าการประชุมรัฐสภา การนัด ขีดเส้นใต้นัดครับ การนัดประชุมรัฐสภาต้องทำเป็นหนังสือ เว้นแต่เมื่อได้บอกนัดในที่ประชุมแล้ว กรณีนี้ถือว่าเป็นการบอกนัดในที่ประชุม แต่การบอกนัดในที่ประชุมนั้น วรรค 2ของข้อ 12 ระบุไว้ชัดเจน การนัดประชุมให้นัดล่วงหน้าไม่น้อยกว่า 3 วันโดยไม่นับรวมวันส่งหนังสือและวันประชุม แปลว่า ถ้านัดประชุมล่วงหน้า 3 วันวันที่ 1 ที่นัด วันนัดเขาไม่นับต้องบวกไปอีกวันที่ 2 3 4 แล้วประชุมได้วันที่ 5 แต่มีข้อแม้ครับแต่ ถ้าประธานรัฐสภาเห็นสมควรจะนัดเร็วกว่านั้นก็ได้ แปลว่าท่านประธานเห็นสมควรจะนัดเร็วกว่านั้นก็ได้ ในกรณีเร่งด่วน หากเห็นว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนครับ แต่ยังมีแต่อีกว่าแม้จะเห็นเป็นเรื่องเร่งด่วนก็ตามแต่ทั้งนี้ต้องไม่น้อยกว่า1วัน เพราะฉะนั้นคำว่าต้องไม่น้อยกว่า1วันเป็นเวลาเร็วที่สุดที่ท่านประธานจะนัดด้วยวาจาได้แปลว่าวันที่6ท่านประธานนัด จะต้องประชุมวันที่7ไม่ได้เพราะต้องเว้นไป1วันแล้วประชุมได้คือวันที่8วันอาทิตย์ แต่ท่านประธานนัดประชุมวันเสาร์ในวันรุ่งขึ้นซึ่งเป็นวันที่สภาล่มนั่นแหละครับ การนัดประชุมวันนั้นจึงถือว่าไม่ชอบด้วยข้อบังคับข้อ 12 อันนี้ผมขออนุญาตกราบเรียนไว้เป็นหลักฐานครับ ประการที่2ที่กับผมกราบเรียนกับท่านประธานเมื่อสักครู่ว่าการนัดประชุมแก้รัฐธรรมนูญในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาแล้วที่กำลังจะไปตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยถือว่าเป็นการเบียดบังการทำหน้าที่ของสมาชิกวุฒิสภาและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร อันนี้ชัดเจนครับเบียดบังเวลาของวุฒิสภาเพราะเหตุใดครับผมกราบเรียนอย่างนี้เพราะวุฒิสภาเขามีหนังสือนัดประชุมตั้งแต่วันที่4กันยายนที่ผ่านมานัดประชุมเสร็จแล้วครับคือนัดประชุมวันจันทร์คือวันนี้เวลา 10 นาฬิกา แล้วยังนัดประชุมวันพรุ่งนี้อีกครับวันที่10เวลา 11 นาฬิกา แต่ ประธานรัฐสภา ได้ออกหนังสือนัดประชุมวันนี้และวันพรุ่งนี้ของการประชุมร่วมเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญแทนที่จะให้วุฒิสภาเขาได้ทำหน้าที่ของเขาในวันจันทร์และวันพรุ่งนี้ในวันอังคารซึ่งเขามีวาระที่เป็นประโยชน์กับประชาชนเยอะแยะตรงนี้จึงเป็นประการที่หนึ่งที่บอกว่าเบียดบังเวลาของการประชุมวุฒิสภา อันที่สองเบียดบังเวลาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร วันพุธที่ 11 ที่กำลังจะถึงนี้เวลา 10 นาฬิกาท่านประธานนัดอีกแล้วครับ นัดประชุมอะไรแก้รัฐธรรมนูญอีกแล้วครับ ทั้งที่ทุกวันพุธจะเป็นเวลาที่สภาผู้แทนราษฎรเขาจะใช้ในการออกกฎหมายที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน เพราะฉะนั้นแทนที่กฎหมายสำคัญสำคัญที่รัฐธรรมนูญบังคับไว้และเป็นภารกิจของสภาผู้แทนก็ไม่ได้เข้าสู่การพิจารณายกตัวอย่างเช่น วันอังคารที่ผ่านมาครับ วันที่ 3 กันยารัฐบาลมีมติคณะรัฐมนตรีออกพระราชกำหนดขึ้นภาษี สินค้าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และลงประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 3 กันยาวันอังคาร ส่งเรื่องมาถึงรัฐสภาวันที่ 4 วันพุธ รัฐธรรมนูญมาตรา 184 ระบุไว้ชัดเจนครับว่าพระมหากษัตริย์จะทรงตราพระราชกำหนดให้ใช้บังคับเช่นพระราชบัญญัติก็ได้แปลว่ารัฐบาลจะออกพระราชกำหนดก็ได้ พูดง่ายๆ ในการประชุมรัฐสภาคราวต่อไปให้คณะรัฐมนตรีเสนอพระราชกำหนดนั้นต่อรัฐสภาเพื่อพิจารณาโดยไม่ชักช้า แต่ว่าในการประชุมวันพุธที่กำลังจะถึงนี้ถ้าเป็นการประชุมสภาผู้แทนราษฎรปกติสภาผู้แทนราษฎรมีหน้าที่ต้องพิจารณาเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบพระราชกำหนดที่รัฐบาลออกไปครับ ชักช้ากว่านั้นไม่ได้แต่โอกาสที่จะพิจารณาพระราชกำหนดนี้ไม่มีแล้วเพราะท่านประธานไปนัดประชุมแก้รัฐธรรมนูญอีกแล้วครับ กฎหมายสำคัญอีกบางฉบับเช่น การแต่งตั้งผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินที่จะมาตรวจการใช้เงินของหน่วยราชการรัฐสภาและรัฐบาลจนวันนี้ผู้ว่าการการตรวจเงินแผ่นดินยังไม่มีเพราะกฎหมายรอค้างวาระอยู่ในวันพุธเราหมดไปหลายพุธแล้วครับไม่มีโอกาสพิจารณากฎหมายฉบับนี้เพื่อผ่านไปตั้งผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินเพราะเอาเวลานี้ไปแก้รัฐธรรมนูญ สำคัญอีกการหนึ่งเพิ่งผ่านวุฒิสภาไปเมื่อสักครู่พระราชบัญญัติวิชาชีพการสาธารณสุขชุมชนที่เขารอมานานถ้าวันพุธนี้ประชุมกฎหมายนี้ก็จะผ่านสภาผู้แทนราษฎรและจะบังคับใช้ให้กับพี่น้องประชาชนที่เขาทำหน้าที่วิชาชีพการสาธารณสุขชุมชนได้
ท่านจุรินทร์ มีผู้ประท้วงฮะ เชิญท่านขจิตนะ
ท่านประธานที่เคารพผมขจิตชัยนิคม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานี ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ผมประท้วงท่านผู้กำลังอภิปรายตามข้อ 5 ข้อ 5 เนี่ยมันเป็นอำนาจของประธาน ในการที่จะดำเนินการประชุมนัดประชุมอะไรต่างๆเนี่ย มันไม่ใช่หน้าที่ของท่าน แต่ละท่านเนี่ยขึ้นมาล้วนแต่เก่งกว่าประธานหมด ถ้าอย่างเนี้ย ประธานก็ทำอะไรไม่ได้ไม่ถูกสักอย่างแล้วครับ ท่านไม่มีหน้าที่มาตีความกฎหมาย เพราะฉะนั้นน่ะการดำเนินการประชุมดำเนินการ ความสำคัญของรัฐสภาเนี่ย ใครยืนยันว่าน้อยกว่า แต่ละสภา เขามีความจำเป็นของรัฐสภาว่ามีหน้าที่อะไรอะไรถึงนัด ท่านประธานก็มีวิจารณญาณมีข้อบังคับให้ปฏิบัติมีอำนาจหน้าที่ด้วย เพราะนั้นคนที่ลุกขึ้นน่ะไม่มีอำนาจหน้าที่โดยตรงถือว่าผิดข้อบังคับข้อนี้ทั้งนั้นน่ะ
ครับ
ขอประท้วงท่านประธานได้โปรดวินิจฉัยครับ
ครับขอบคุณครับ ก็ไม่เป็นไรฮะให้ท่านได้ หารือใช้เวลาพอสมควรท่านจุรินทร์ฮะจะจบแล้วมั้งฮะเชิญต่อเลยครับ
ผมมีอีก2ประเด็นสั้นๆเพื่อความเข้าใจครับสั้นสั้นจริงๆครับ ประเด็นที่หนึ่งเพื่อนสมาชิกเมื่อสักครู่ ลุกขึ้นอภิปรายก่อนหน้าท่านที่ประท้วงเมื่อสักครู่นะครับแต่ผมไม่ประสงค์เอ่ยนามเพื่อไม่ต้องการให้พาดพิงแต่ต้องการทำความเข้าใจเท่านั้นเองท่านบอกว่าฝ่ายค้านนี่ค้านทุกเรื่อง ไม่เป็นประโยชน์ขนาดเป็นประโยชน์กับประชาชนก็ค้าน ขออนุญาตกราบเรียนทำความเข้าใจในฐานะประธานวิปฝ่ายค้านครับ ว่าสิ่งที่ท่านพูดเนี่ยตรงข้ามกับความเป็นจริงโดยสิ้นเชิงคือไม่จริง ไม่จริงเพราะว่าผมมีหลักฐานที่จะกราบเรียนยืนยันกับท่านประธานสภานี้จะเป็นพยานได้แม้นี่จะเป็นที่ประชุมร่วมรัฐสภาแต่ในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรและที่ประชุมร่วมนี่เอง ยืนยันหลักฐานได้กฎหมายของรัฐบาลครับ เสนอเข้ามาในช่วง2 ปีประมาณ60 ฉบับ ฝ่ายค้าน ยกมือเห็นชอบให้กับกฎหมายรัฐบาล50 กว่าฉบับครับ ที่ค้านหนึ่งแก้รัฐธรรมนูญนี่แหละครับเพราะพวกผมไม่เห็นว่าเป็นประโยชน์กับประชาชนตรงไหน นอกจากจะเป็นประโยชน์กับพรรคการเมืองบางพรรคที่จะส่งสสสอบตกไปลงสมัครสวเที่ยวหน้าได้ กับเปิดโอกาสให้สมาชิกวุฒิสภาจำนวนหนึ่งลงเลือกตั้งซ้ำได้ซึ่งรัฐธรรมนูญปัจจุบันไม่ให้ลงซ้ำเพราะกลัวยึดโยงการเมือง และกลัวว่าการทำหน้าที่ในสภาจะไม่เป็นกลางเดี๋ยวจะห่วงแต่การเลือกตั้งครั้งถัดไป ตรงนี้จึงเป็นที่มาที่พวกกระผมไม่เห็นด้วยค้านแก้รัฐธรรมนูญกับสองแก้ค้านการแก้กฎหมายนิรโทษกรรมหรือพระราชบัญญัติล้างผิดที่พวกกระผมพูดกัน นี่แหละครับที่เป็นกฎหมายที่ค้านจริงๆกับพระราชบัญญัติกู้เงิน
พอสมควรมั้งฮะ เอาพอสมควรมั้งท่านจุรินทร์
ก็จะได้ทำความเข้าใจครับท่านประธานครับเพื่อเกิดความชัดเจนประการที่สองครับที่กระผมคิดว่าที่ประชุมร่วมรัฐสภายืนยันได้ก็คือว่าเวลารัฐบาลเขามาขอความเห็นชอบการไปลงนามสัญญาต่างประเทศตามรัฐธรรมนูญมาตรา190ชัดเจนเลยครับตั้งแต่รัฐบาลนี้เข้ามาขอความเห็นชอบมาแล้ว49เรื่องครับที่จะไปลงนามในสัญญาระหว่างประเทศตามรัฐธรรมนูญมาตรา190พวกกระผมฝ่ายค้านยกมือเห็นชอบ48เรื่องครับจาก49มีเรื่องเดียวแต่ไม่ได้ค้านครับงดออกเสียงเท่านั้นแหละครับ เพราะฉะนั้นท่านบอกพวกผมค้านทุกเรื่องนี่มันไม่จริง ประการสุดท้ายครับอะไรที่เป็นประโยชน์กับประชาชนผมกราบเรียนพวกผมยินดีร่วมมือและสนับสนุนท่านบอกว่าการแก้รัฐธรรมนูญเที่ยวนี้9วันแล้วยังไปไม่ถึงไหน สูญเสียเวลาประชาชนไปมหาศาลผมขออนุญาตกราบเรียนครับพวกกระผมเห็นว่าไม่ควรไปถึงไหนครับ ที่คิดว่าไม่ควรไปถึงไหนเพราะแก้รัฐธรรมนูญเที่ยวนี้มันเป็นประโยชน์กับคนบางกลุ่มบางพวกเท่านั้นมันไม่ได้เป็นประโยชน์กับประชาชนพวกผมก็มีวิจารณญาณเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นเมื่อกระผมไม่เห็นด้วยพวกกระผมคิดว่ามันไม่เป็นประโยชน์กับประชาชนก็ไม่จำเป็นต้องไปเร่งรัดมันครับถ้าท่านกลัวเสียเวลาประชาชนท่านก็ถอนออกไปครับ ขอบคุณครับท่านประธานครับ
ผมขอตอบเลยดีไหมฮะจะได้ไม่ต้องเสียเวลาครับ ขออนุญาตตอบเลยนะฮะ ท่านจะท้วงอะไรท่านจะท้วงท่านจุรินทร์หรือไง ก็ฝั่งนี้ยืนบอประท้วงตั้งนานผมยังไม่อนุญาตเลย